ผมก็จะมา ผ่ารอกกันให้ดูนะครับว่า ผมใช้อะไรยังไงบ้างครับ คันนะครับยาวๆที่4ฟุต10นะครับ เป็นอาบูกาเซียนะครับ Trout Thin Marquez Nano นะครับ แล้วก็ lure weight อยู่ที่ 2-8 กรัมนะครับลาย 3-6 ปอนด์นะฮะเป็นคัน 2 ท่อนนะครับ สายที่ผมใช้นี่จะเป็น PE 0.2 ของ YGK นะครับ G-So ครับตัวอัปเกรด แล้วก็ชุดแต่งทั้งหมดจะเป็นของ Evel ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนแม่เหล็ก ตัวนี้ นี่นะครับที่ผมเซตมา ในวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น spool ตัว 1.5 มิลลิเมตรของ Evel นะครับ แล้วเดี๋ยว เราไปดูกันว่าผมจะเซตนี้ กับการตกปลากระสูบน้ำไหลเนี่ย ผมจะทำยังไงนะครับ แล้วก็ คอน spool เนี่ยครับ ผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ปรับไว้ที่ลื่นที่สุดนะครับ แล้วเรามาเซตหน่วง เอานะครับ มันจะช่วยให้เราตีได้ระยะ ดีขึ้นนะครับ spool มันก็จะตีได้ เต็มประสิทธิภาพไหลขึ้นนะครับ ไม่หน่วง ทิศทางก็จะแม่น เพราะฉะนั้นครับคอนนี้ควรจะปรับไว้ที่ ลื่นที่สุด นะครับ แล้วก็มาปรับที่หน่วงแม่เหล็กของมันเนี่ยอีกทีหนึ่ง แล้วส่วนแม่เหล็กจะเป็นยังไงเดี๋ยว เราไปดูกันอีกทีนะครับว่า เราจะปรับกันยังไงดีนะครับ ในรูปแบบของแต่ละบุคคลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ก็ ตกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไป ลองดูกันเลยนะครับ กับหมายน้ำไหล ที่นี่ เหยื่อก็เช่นเคยครับ ปราบปลานครนายกมาได้เยอะ มากมาย นี่นะครับ Daddy Micro Spoon นี่ครับ โอ้โหหลุด โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวลองตีนี้2ไม้แล้วเราจะ ย้ายนะครับ นี่ครับรอบ8มันดีตรงนี้ครับนี่ครับโดนโอ้โหหลุด นี่ครับตามมาถึงนี่นะครับ รอบ8มันจะเก็บสายได้ทันนะครับเวลาเราตีสวนน้ำกอตามน้ำลงมาแบบนี้ ข้อดีของมันนะครับรอบ8เนี่ยโอ้โหหลุดนี่ครับ อ้าวนี่ครับ โดนจนได้ครับเข้ามาซ้ำ ก็ยังเป็น micro spool นะครับที่ทำงานได้ดีฮะ นี่ครับ ตัวต่อไปนะครับ โอเค เดินต่อไปเลยครับ เนี่ยครับ เล็กใหญ่นับหนึ่งนะครับ กอช้าๆครับ เราเดินไปตามกอไผ่ด้านล่างกันเลยครับ ลุยกันเลยครับ โอเค นี่นะครับ หมายค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็น้ำค่อนข้างใส มีสาหร่ายเป็นกอกอแบบนี้ครับมันจะมีพวกกระสูบหลบอยู่ นี่ครับโดนแล้วครับ ก็ยังเป็น micro spool ของน้าตั้มนะครับ Daddy Micro Spoon นะครับ ของน้าโอภาสนะครับ นี่ฮะ แล้วก็หน่วงแม่เหล็กผมจะปรับไว้ที่เบอร์2.5นะครับในการตีเหยื่อ 2.7 กรัม แม่เหล็กผมใส่ไว้ที่4เม็ดนะครับ เป็น8เม็ดทั้งซ้ายและขวาครับ2ฝั่งเลย ผมใส่8เม็ด แล้วก็ ส่วนแม่เหล็กเนี่ย มันไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับว่าจะต้องใส่เท่าไหร่ มันอยู่ที่ความชอบครับเพราะว่าคุณใส่น้อยก็ปรับ เยอะ ใส่เยอะปรับน้อยครับมันก็มีค่าเท่ากันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตายตัวนะครับว่าจะต้องปรับที่เท่าไหร่อะไรยังไงเพราะว่าการตีของแต่ละบุคคลนั้นมัน ไม่ได้เหมือนกันถ้าตีไม่เหมือนกันครับมันก็จะทำให้การปรับ ต้องไปปรับเอาเองด้วย ครับเรามาเริ่มกันต่อเลยครับ พยายามตีให้ชิดตลิ่งนะครับฝั่งตรงข้ามแล้วกอช้าๆ ครับผม ถ้าเป็นรอบสูงๆเนี่ยเราตีตามน้ำลงมาแบบนี้มันจะค่อนข้าง ได้เปรียบคือเก็บสายทันนะครับ นะฮะถ้าเป็นรอบช้านี่หมดสิทธิ์เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตีด้าน กอไผ่นะครับในมุมนั้นน่าจะมีตัวอยู่เพราะว่าผมเคยได้มุมแบบนี้บ่อยมากครับ มันจะอยู่มุมเดิมๆนะครับปลาพวกนี้โอเคเดี๋ยวเรา ตัดภาพไปตรงนั้นกันเลยครับ นี่ครับโดนแล้วครับ2ไม้เท่านั้นโดนเลยครับตรงนี้ ตัวไม่ค่อยโตครับแต่เราเซตอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมผมว่ามันก็ สนุกได้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ส่วนมากแล้วผมเลือกที่จะมาวันธรรมดานะครับเพราะว่า เสาร์อาทิตย์แน่นมากครับคน แล้วก็หยุดยาว4วันนี่คนค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมากๆเลยครับขึ้นมาก็ไม่ได้ตกสักที อีกไม้หนึ่งนะครับ ถ้าไม่โดนเราจะเดินลงไปด้านล่าง เข้าไปในเวิร์กนั่นเลยครับ โดนแล้วครับ เห็นไหมถ้าเข้าตีเข้าไปแม่นๆในเวิร์กในรูด้านหน้านะครับ โอกาสโดนสูงครับ เนี่ย นะครับเข้าไปในรูนะครับ เนี่ยโดนอีกครับ นี่นะครับกระสูบนครนายกนะครับ ตกไม่ยากนะครับ มีนะบอกตกยากนะครับ นี่ครับ เข้าไปในรู นั่นแหละครับกอช้าๆ เดี๋ยวมาดูแม่เหล็กที่ผมปรับนะครับ ผมติดไว้ยังไงนี่ฮะ เห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับเนี่ย1 2 3 4นะครับ1 2 3 4ฮะ ลูกปืนเดิมนะครับลูกปืนไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ปรับไว้ที่เบอร์ 2.5นะครับ โอเคครับไปกันต่อเลยครับ นี่ครับโดนครับดงสาหร่าย ลงไปปุ๊บโดนพับเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ โอ้หล่น เดี๋ยวโดนอีกแล้วครับ กอช้านะครับ หลุด กัดหลุดครับมาแล้วตามมาแล้ว นี่ครับโดนครับมาซ้ำ นี่ฮะ เหยื่อเป็น daddy นะครับ daddy ของน้าตั้มฮะ นี่ครับ โอ้หลุด ก็ช้ามาเรื่อยๆ นี่ครับโดนอีกแล้วครับ โอ้อย่างนี้จวนเพลินครับ โหมีตามมานะครับ มีตัวตามมาอีก2ตัว3ตัวนะครับ นี่เลยนะลองดูตรงน้ำนะครับ ไซส์กำลังได้เลยนะ ไปลูก นี่ครับโดนจนได้ครับ มีตามมาอีก อุ้ยหลุดนะ โอ้มีตัวเล็กมาซ้ำ นี่ครับโดนครับ ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้กับทริปตกกระสูบที่จังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนรอกที่ผม บอกนะไปนะครับในเรื่องการปรับแม่เหล็กต่างๆนะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับว่าใครจะใส่6เม็ดหรือ8เม็ดก็ได้ครับสำหรับแม่เหล็กเสริม ของ เอเวลนะครับสำหรับ spool 1.5 มิลนะครับคัน ก็มีผลต่อการดีดเหยื่อนะครับ ปัจจัยหลักในการปรับแม่เหล็กที่น้าถามผมเข้ามาเนี่ยว่าน้าปรับเบอร์อะไรตีเหยื่อขนาดนี้เบอร์อะไรนะครับมันไม่สามารถที่จะ fix ได้นะครับว่า เราจะปรับที่เท่าไหร่ มันอยู่ที่ปัจจัยหลักๆในการ cast สายของน้าแต่ละคนครับบางคนตีแรงบางคนตีเบานะครับ การปรับแม่เหล็กของแต่ละคนเนี้ยมันก็อาจจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน้าต้องหาในจุดที่น้า พอใจของน้าเองครับอันนี้ก็เป็นแค่ guideline เฉยๆนะครับ ให้น้าไปลองประยุกต์ใช้กันนะครับ สำหรับ Aldebarun bfs 16 นะครับเดี๋ยวเจอกันต่อในคลิป ถัดไปนะครับ กับอุปกรณ์ชุด ต่อไปที่ผมจะนำมันเอามานำเสนอน้าๆนะครับ โอเควันนี้ผมมาลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า